สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีฮะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับ BNK48 Source นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่จัดอันดับ member ชื่นชอบด้วยการเลือกทีละคู่นะฮะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็เลือกเสมอฮะ เลือกไปเรื่อยๆ แล้วจะมีผลลัพธ์ให้ดูครับว่าเราชอบใครที่สุดนะฮะ ใครที่เป็นโอชิเมนเรานะ ซึ่งมีปุ่มไม่รู้จะเลือกใครด้วยนะ นะฮะ ซึ่งเขาจะเอารูปจาก Official นะ ซึ่งเขาบอกเลยว่า เลือกยากแน่นอน <laughs> รูปจาก Official นะ ถ้าเป็นรูปจาก IG อันนี้ก็ว่าไปอย่างนะครับผมนะ แต่เธอฮะ สำหรับใครที่กำลังหาโอชิอยู่นะฮะ ก็คือจะบอกว่า BNK48 นี่คือผมนะ ตั้งแต่มันเปิดตัวมาก็ยังไม่มีใครที่แบบเป็นโอชิเมนเลยนะ ไม่มีโอชิเมนเลยนะ ก็มีคนที่รู้จักกันอะไรพวกนี้มากกว่า มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ คู่แรกนะฮะ ไข่มุก กับน้ำหนึ่งใช่ไหม น้ำหนึ่งจะดูแบบเข้มๆนะ ไข่มุกก็จะขาวๆ เลือกไม่ถูก เลือกไข่มุกแล้วกันนะ มิวสิกกับออน ตาม IG Music อยู่นะ ชอบชอบชอบมาก แต่รูป Official รู้สึกว่าจะโลผมกันเยอะกันมากนะ ก็มิวสิก แจนกับแก้ว อันนี้จะดูรุ่นใหญ่ ดูสาวมหาลัยมัธยมนะ ชอบ แจนมากกว่า จิ๊บกับซินซินนะ น้องจิ๊บจะดูโลลีมาก เราเรียกน้องจิ๊บนะ เจนนิสกับจ๋า จ๋าขาว ชอบขาวนะ น้องโมบายกับน้องเนย เรารู้จักน้องโมบายมาก่อน แต่เขาไม่รู้จักเรานะ ชอบแนวน้องโมบายมากนะ ชอบสาวผมสั้น คล้ายๆริโอตันเบบี้เลดเลยอะ เรื่องโมบายฮะ เย่ต่อไปมิโอริกับเชอปาง มิโอรินี่เป็นญี่ปุ่นแท้นะ เชอปางก็ดังมาก คือเพื่อนหลายคนชอบเชอปางเยอะมาก เราชอบเชอปางมากกว่ามิโอริ น้องเปียม น้องนิ้ง น้องเปียมนะ เผ็ดน้อง <laughs> เผ็ดน้องแม่ง อวยสุดๆ น้องนิ้งแลน มีน้ำหอมกับไม้นะ น้ำหอมนี่เป็นลูกครึ่งนะ ทำให้นึกถึง พวก member ลูกครึ่งนะ ชอบน้ำหอม น้ำหอมนะฮะ คิดแคทกับเกต ชอบคิดแคท ชอบกินคิดแคทแน่ ไม่ใช่นะ ตะวัน ปัน ปอน ปอน ชอบปันแลน ก่อนกับเมษานะ ไม่รู้จะเลือกใครแล้วเอ๊ ซัดจังอะเจน ยากมากชอบทั้งคู่เลยนะ น้องเจนก็ชอบ ซัดจังก็ชอบ ยากอะ เลือกน้องเจนแล้วกัน น้ำใสอะ ชอบออนนะ น้ำหนึ่งจะดูเข้ม ไข่มุกออนเอาออน นี่เป็นอัลกอริทึมเลยนะ ผมชอบคนเขียน ตัวโค้ดนี้มากเลย แก้วซินซิน เนี่ย ถ้าใครจะทำโปรเจกต์จบพวกโปรแกรมเมอร์เนี่ยทำแบบนี้ก็สนุกนะ มันเหมือนที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเคยทำ เย่ ชอบน้องจี๊บนะ เด็ก จี๊บแจน ชอบน้องจี๊บมากกว่านะ นี่แก้ว โมบายอยู่แล้วอีโมบาย ชอบมิโอรีนะ มิโอรีชอบมากกว่า ไม่รู้จะเลือกใคร จ๋าเอ้ยคิดแคทคิดแคท ชอบคิดแคท นี่ไม่รู้จะเลือกใครนะ นี่ก็จะไม่รู้ เชอปะไอ้ซัดจัง ซัดจังน่ารัก โยรีด้วย เลือกแก้วแล้วกัน แก้วไม่รู้จะเลือกใคร ใครนะ ชอบออน จิ๊บ ชอบมิวสิกนะ ไม่รู้จะเลือกใคร นี่ก็ไม่รู้จะเลือกใครมิโอริแล้วกัน มิโอริ ชอบ มิโอริจะแนว artist จ๋าเลยนะเขาหน้าเหมือน นักแสดงญี่ปุ่นคนหนึ่งโมบายกับเชอปางชอบเชอปางมากแต่ผมชอบโมบายนะ เย่ น้องเกด ไม่รู้จะเลือกใคร ปันปัน ปัน แจน อ้าวปุ๊บมาแล้วปุ๊บ ปุ๊บ เชอปาง ซัดจังกับปุ๊บชอบซัดจัง ชอบซัดจังแบบภาพเคลื่อนไหวอ่ะแบบตัวจริงมากกว่าในโลก ดูดุกดิกได้ ดุกดิกดุกดิก ซินซินเปี่ยม สาวกน้องเปี่ยมนะสายฮา ไม่รู้จะเลือกใคร หนิง แก้วหนิง ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ โยรินั่น โยริ แจนชอบแจน ชอบจ๋า ชอบออน ชอบเจปาง ไม่รู้จะเลือกใคร โมบายอยู่แล้วโมบายกับมิวสิก อยาก ปูเป้ เป้เป้ชิบหายแล้ว จังรักมากชอบจังจิตใจได้ ด้า ด้า no I don't know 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 ใช่ปุ๊บแน่เลยปุ๊บเป็นที่หนึ่งแล้วเนี่ย ไม่รู้จะเลือกใคร น้องเจนน้องเจน น้องเจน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  น้องเจนเชื่อฟังกันน้องเจน โอ้ นะ ผล ปรากฏมาโมบายนะที่หนึ่งนะครับมิวสิกเจนจิบเชื่อปังออน สัจจังอ่ะสัจจัง อันดับ10ร่วมนะฮะ4ร่วมมี4ร่วมด้วย นะฮะ ก็ตามนี้ฮะ ที่เล็งๆเอาไว้ว่าจะมี โมบายนะฮะซึ่งแต่ความจริงตอนนี้ยังไม่มีใครนะ ยังไม่มีโอชิเมน ก็เพราะว่าไม่แน่ใจนะรอพวกรายการแล้วนี้มากกว่านะ เพราะว่ารายการจะเห็นเสน่ห์ของแต่ละคนได้ดีนะเหมือนรายการฮากาตะห้างฮากาตะของ HKT นะ ซึ่งตอนแรกที่ชอบ HKT ก็คือยังไม่มีเมนแต่พอดูรายการเนี้ย มันเลือก ได้ง่ายเลยเพราะว่า เราจะเห็น character ของแต่ละคนนิสัยแต่ละคนนะว่าเป็นยังไงมีความพยายามมีความมั่นใจมีความตั้งใจยังไงนะ พอที่ ทำให้เราอยากผลักดันเขา หรือไม่อะไรพวกนี้นะ ก็ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะไปเล่นกันได้นะ BNK48 นะ Meta อะไรสักอย่าง in Thailand เนี่ย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ก็สนุกสนุกนะสำหรับคนจริงจังก็จริงจัง แต่นี้ก็ต้องรอต่อไปนะยังไงก็ติดตามกันด้วยนะสำหรับ น้องๆ BNK48 นะฮะ ตอนนี้ดังมาก ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับคนไทยนะ เรื่องซิงเกิลเราก็เฉยๆนะแต่รอพวกรายการมากกว่าวันนี้ก็ไปก่อนนะฮะสำหรับผมนะเพนนะ ก็เจอเรื่อยๆนะครับผมก็อยากทำคลิปออกมาเรื่อยๆเหมือนกัน